เรื่อง ก็หนูอยากอยู่กับเฮีย ตอนที่สิบสาม เมา เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ปลุกให้ร่างเล็กที่นอนหลับสนิทสะดุ้งตื่น คว้ามากดรับโดยที่สติยังไม่ครบถ้วนเพราะความง่วงงุน ฮัลโหลครับ น่าน นอนแล้วเหรอ อืม พายเหรอ น่านตื่นก่อน พายมีเรื่องด่วน น่านต้องช่วยพายนะ เรื่องอะไร นี่มันกี่โมงแล้ว ตีหนึ่ง พาย เกิดอะไรขึ้น เปลือกตาบางยังคงหนักอึ้ง น้องน่านหลับตาลงอีกครั้งหลังจากหรี่ขึ้นดูเวลาจากหน้าจอมือถือที่แนบอยู่ข้างหู ใช่ว่าน้องพายจะไม่เคยโทรมาดึกแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ตกใจเท่าไหร่ บางทีรายนั้นเขาดูซีรีส์อินจัด แล้วตอนนั้นถูกตัดจบฉากสำคัญก็โทรมาโวยวายก็ทำมาแล้ว คราวนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอกมั้ง เฮียคิมน่ะสิ ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลย โทรหาก็ไม่รับ พายเป็นห่วงมากๆเลย ทำไงดีอะน่าน แล้วเฮียคิมบอกหรือเปล่าว่าจะออกไปไหน น้องน่านขยี้ตาเพื่อให้ตัวเองมีสติขึ้นมา เพราะนี่ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่น้องพายโทรมาหา เฮียคิมบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่เพนท์คลับ แต่ว่านี่ตีหนึ่งแล้วนะ ทำไมยังไม่กลับ คราวก่อนก็ไปตีกับเขาอ่ะ ยิ่งเท่ๆอยู่ด้วย ทำไงดีเนี่ย น้องพายพูดถึงเรื่องที่คิมหันไปมีเรื่องกับลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นเมื่อนานมาแล้ว สาเหตุก็เพราะว่าไอ้บ้านั่นลวนลามเขา เล่นเอาคิมหันเลือดขึ้นหน้ากระทืบจนบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว ใจเย็นๆนะ พายลองโทรหาแล้วใช่ไหม อือ โทรไปแล้วก็ไม่รับเลย เฮียคิมไม่เคยเป็นแบบนี้อ่ะ แอบไปหาเด็กหรือเปล่าเนี่ย บ้าน่า คนคลั่งรักอย่างคิมหันนั่นน่ะเหรอจะกล้านอกใจน้องพาย น่านฟ้าอยากจะเอาหัวตัวเองเป็นประกันแทน ไม่รู้แหละ พายจะไปหาเฮียคิมเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเจออยู่กับใครนะ พายจะเอาเหล้าบนโต๊ะสาดหน้า จับน้ำแข็งยัดให้เต็มปากแล้วก็เอานิ้วจิ้มให้ตาบอดเลยด้วย คนสวยคิดไกล น้ำเสียงดุดันเหมือนพร้อมจะตะปบหากมีใครสักคนมายุ่งกับคนรักจริงๆ พายจะไปยังไง มันอันตรายนะ น่านไปกับพายหน่อย เดี๋ยวพายขับรถไปรับน่านที่บ้าน แต่ว่า นะนะนะ พายรอไม่ไหวจริงๆอ่ะ ใจมันร้อนรนไปหมด กลัวว่าเฮียคิมจะไปมีอะไรกับคนอื่นน่ะ ฮึ น้องพายคร่ำครวญ คิดไปเองสารพัดเรื่องจนต้องปล่อยโฮออกมา เอางี้ นั่งแท็กซี่มาหาน่านที่บ้าน แล้วไปพร้อมกัน โอเค พายโทรเรียกแท็กซี่เดี๋ยวนี้เลย น่านเตรียมตัวเลยนะ พาย พาย อะไรน่าน ขึ้นรถแล้วอย่าลืมถ่ายรูปทะเบียนรถส่งมาให้น่านด้วย โอเค โอเค หลังจากที่น้องพายวางสายไป น้องน่านก็ลุกขึ้นไปหาชุดที่จะใส่ออกไปข้างนอกให้ดูเหมาะสมกับสถานที่ และก็คงหนีไม่พ้นเสื้อยืดสีโปรดอย่างสีดำ แบรนด์นิยมของวัยรุ่นที่สกรีนชื่อแบรนด์เอาไว้กลางหน้าอก เป็นลวดลายเรียบๆแต่ดูโก้ พร้อมด้วยแจ็คเก็ตสีเดียวกันอีกแบรนด์ที่ราคาสูงกว่ามาก ที่น้องน่านได้มาเป็นของขวัญวันเกิดจากคุณแม่เมื่อสามปีก่อน และสวมกางเกงยีนขาเดฟตัวเก่งที่รัดจนเห็นทรวดทรงขาเรียวชัดเจน ถ้าไม่ใส่แว่นอันเท่าบ้านก็คงจะดูเท่อยู่หรอก น้องน่านโทรไปบอกพี่ชายที่อยู่ต่างจังหวัดว่าจะออกไปข้างนอกกับน้องพาย เพราะไม่อยากโทรรบกวนพ่อแม่ที่หลับพักผ่อนอยู่ น้ำเหนือเค้นถามรายละเอียดทุกอย่างจากน้อง ถึงแม้จะไม่อยากให้ไป แต่ก็เข้าใจว่าน้องโตแล้ว ได้แต่บอกให้คอยรายงานความเคลื่อนไหว และเสร็จธุระให้รีบกลับบ้าน คนตัวเล็กสองคนยืนใจเต้นตึกตักอยู่หน้าเพนท์คลับ ผับที่ขึ้นชื่อว่าหรูอันดับต้นๆในย่านนี้ แม้น้องพายจะเคยมาบ่อย แต่ก็ไม่เคยเข้ามาจากด้านหน้า น้องพายบอกให้น้องน่านเตรียมบัตรแล้วจูงมือไปต่อแถว การ์ดนับสิบคนยืนรอตรวจบัตรลูกค้าที่จะเข้าไปด้านใน ภาวนาว่าให้มีใครสักคนจำตัวเองได้ว่าเป็นแฟนของเจ้าของที่นี่ แต่ก็นานมากแล้วที่ไม่ได้มา แถมไม่คุ้นหน้าการ์ดแม้แต่คนเดียว น้องสองคนนี่อายุถึงหรือเปล่า ถึงครับ ยี่สิบเอ็ดแล้ว การ์ดทำหน้าไม่เชื่อ รับบัตรประชาชนจากทั้งคู่ไป แล้วใช้ไฟฉายส่องดูปีเกิดก่อนจะยื่นคืนให้ ได้จองโต๊ะไว้ไหมครับ ไม่ได้จองครับ น้องพายตอบ ตอนนี้โต๊ะเต็ม ต้องรอก่อนนะครับ ถ้าว่างเดี๋ยวจะให้คนเรียกตามคิว คือเรามาหาเพื่อนนะครับ น้องน่านรีบหาทางออก เพื่อนโต๊ะไหน ช่วยแจ้งเลขโต๊ะด้วยครับ เอ่อ อ้าว น้องพาย ไปไงมาไงเนี่ย คุณวี สวัสดีครับ การ์ดยกมือไหว้คนรักของหุ้นส่วนใหญ่ ที่ช่วงนี้เข้ามาช่วยงานแทบทุกวัน วีนัทพยักหน้ารับไหว้และบอกให้ไปดูแลลูกค้าคนอื่นต่อ พี่วี หนูมาหาแดดดี๊ น้องพายเบ้หน้าเหมือนจะร้องไห้ เพราะความเป็นกังวลที่มีเป็นทุนเดิม พอเห็นหน้าวีนัทก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีคนพร้อมโอ๋เลยจะน้ำตาแตกเข้าไปใหญ่ แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นครับ หนูโทรหาแดดดี๊ แล้วแดดดี๊ไม่รับเลย หนูกลัวมาก วีนัสเข้าใจความคิดเล็กคิดน้อยของเจ้าเด็ก หากไม่กลัวคนรักนอกใจ ก็คงกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้น น่านฟ้ามองคนตัวเล็กสองคนยืนกอดกัน อีกฝ่ายดูอายุมากกว่าพวกเขาหลายปี แต่ความสูงก็ไม่ต่างกัน พี่วี นี่น่านเพื่อนหนูที่หนูเคยเล่าให้ฟัง โอ้โห ตัวจริงน่ารักมากกว่าที่น้องพายเล่าอีกนะเนี่ย สวัสดีครับน้องน่าน พี่วีนัทครับ เรียกพี่วีเฉยๆเหมือนน้องพายก็ได้ สวัสดีครับพี่วี น่านฟ้าทำความเคารพรุ่นพี่ วีนัทยิ้มรับอย่างใจดี น้องน่านคนนี้ก็น่าเอ็นดูไม่แพ้น้องพายเลย เลิกทำหน้าแบบนั้นได้แล้ว พี่คิมไม่ได้เป็นอะไร อยู่ที่เดิมนั่นแหละ อยู่กับพี่เจเหรอครับ น้องพายเบาใจที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่คาดเอาไว้ คำว่าที่เดิมของพี่วีก็คงจะหนีไม่พ้นห้องทำงาน หรือไม่ก็นั่งดื่มกับหุ้นส่วนอย่างพี่เจที่โต๊ะประจำโซน วี ไอ พี เปล่าจ้ะ อยู่กับพี่พับน่ะ ชื่อที่เพิ่งถูกเอ่ยออกมาทำให้น้องน่านใจกระตุกวูบ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าพี่พับที่ว่าคือเฮียพับของน้องพาย คนชื่อนี้คงมีไม่เยอะ และเดาง่ายเข้าไปอีกเมื่อบอกว่าอยู่กับคิมหันต์ อ้าว เฮียพับก็มาเหรอ เฮ้อ แอบหนีเที่ยวกันแบบนี้เลยนะ หนูจะบ่นให้หูชาเลยคอยดู <laughs> จัดการได้เต็มที่เลยจ้ะ ถ้าจะมากินเหล้าแล้วโทรหาไม่รับปล่อยให้เป็นห่วงแบบนี้ พี่วีสนับสนุนให้โดนลงโทษ วีนัทหัวเราะเสียงใสกับท่าทางเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันคาดโทษคนรักของเด็กน้อย เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เอ่อ พาย น่านว่าน่านไม่เข้าไปดีกว่า ยังไงพายก็รู้แล้วว่าเฮียคิมอยู่ที่นี่ น่านขอกลับก่อนแล้วกัน ไม่ได้สิ พายจะให้น่านกลับคนเดียวได้ยังไง ไม่เป็นไร น่านกลับได้ ไม่เอา น้องพายไม่ยอม รีบจับมือเพื่อนมายึดเอาไว้อย่างเอาแต่ใจ งั้นเอางี้ได้ไหม พายเข้าไปดูว่าเฮียคิมอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วก็ให้เฮียคิมเห็นพายก่อน แล้วเราสองคนก็กลับ งั้นน่านรออยู่ตรงนี้นะ น่านฟ้าไม่อยากเข้าไปเผชิญหน้ากับใครบางคน ถึงแม้จะทำใจได้บ้างแล้ว แต่การหลีกเลี่ยงไม่เจอกันบ่อยๆน่าจะช่วยให้ตัดขาดได้มากกว่า เข้าไปด้วยกันดีกว่านะน้องน่าน อยู่ข้างนอกมันอันตราย มีแต่พวกขี้เมา ประโยคหลัง วีนัทป้องปากกระซิบเพราะกลัวลูกค้าได้ยินเข้า แต่มันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่า ถึงแม้นักท่องราตรีที่เพ้นท์คลับจะเป็นคนมีเงินระดับเกรดเอ แต่พอเหล้าเข้าปากก็เปลี่ยนไปทุกคน สุดท้ายน้องน่านก็โดนสองหนุ่มลากเข้าไปด้านในจนได้ เสียงเพลงที่ดังกระหึ่มพาลให้หัวใจถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักขึ้น บรรยากาศรอบตัวสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยือน น้องน่านสำรวจไปรอบๆ ในระหว่างที่มือถูกจูงให้เดินขึ้นไปยังชั้นสองของผับ แดดดี้ น้องพายเท้าสะเอวเรียกคนรักที่นั่งทำตัวเหลวไปกับเก้าอี้ บนโต๊ะเต็มไปด้วยขวดเครื่องดื่มหลากหลายยี่ห้อวางเรียงราย มือเล็กบิดเข้าที่หูของคนเมาเต็มแรง เมาเป็นหมาเลย น้องพาย มาได้ยังไง คนเมายังเรียกสติกลับมาไม่ครบถ้วน แต่ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ยิ้มเจื่อนๆให้คนตัวเล็กอย่างคนมีความผิด นั่งก่อนครับ ไม่ต้องเลย กลับเดี๋ยวนี้ วีนัสปล่อยให้ผัวเมียเคลียร์กันเอง ขยับเก้าอี้ให้น้องน่านนั่งลงอีกฝั่งที่มีคนเมาคอพับหลับคาโต๊ะอยู่ นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ น้องน่านอยากดื่มอะไรเดี๋ยวพี่สั่งให้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้ว น้ำส้มสักแก้วแล้วกัน ดูท่าทางพี่คิมไม่น่าจะลุกขึ้น วีนัสพูดกลั้วหัวเราะ ชวนให้น่านฟ้ามองร่างสูงที่มีคนตัวเล็กทึ้งหัวหยิกหน้าโวยวายอยู่บนตัก เห็นทีว่าคงจะไม่ได้กลับง่ายๆ หลังจากที่สั่งเครื่องดื่มมาให้แขกตัวเล็กที่เพิ่งมาใหม่ วีนัสก็ขอตัวไปทำงาน น้องน่านนั่งเกร็งทำตัวไม่ถูก พยายามทำตัวรีบไม่ให้คนนอนฟุบอยู่ข้างๆรู้สึกตัวตื่นมาเจอกัน แต่เดียวรถคันไหนมา ออดี้ คิมหันหมายถึงรถสปอร์ตสองประตูที่เพิ่งได้เป็นของขวัญวันเกิดจากพี่ชายเมื่อเดือนที่แล้ว เอ้า แล้วจะกลับกันยังไงล่ะทีนี้ น้องพายขับกลับได้ไหม เฮียเมาจัง รู้อยู่หรอก ถ้าหนูไม่มานี่ไม่ต้องคลานกลับกันเหรอ เฮ้ ทิ้งรถไว้ที่นี่แล้วกลับแท็กซี่กันดีกว่า ต้องแวะไปส่งเฮียพับกับน่านด้วย น่านกลับเองได้ พายพาเฮียคิมกับเฮียพับกลับเถอะ เฮียไปส่งใครไม่ไหวแล้วครับน้องพาย ปวดหัวจัง คนหัวดีคิดแผนออกกระทันหัน น้องพายขับรถกลับกับเฮีย น้องน่านขับรถไอ้พับไปส่งมันที่คอนโดได้ไหม แล้วเอารถมันกลับบ้านไปเลย พรุ่งนี้ค่อยให้มันไปเอา เอ่อ ก็ดีนะน่าน พายไม่อยากให้น่านกลับแท็กซี่เองอะ ขับรถเฮียพับกลับดีกว่า แวะไปส่งเฮียพับไว้ที่คอนโดแป๊บเดียว น้องพายเห็นด้วยโดยที่ไม่ทันได้สังเกตสีหน้ากระอักกระอ่วนใจของเพื่อน เฮียพัฟเมาขนาดนี้จะขึ้นห้องเองยังไง เราพาขึ้นไปส่งไม่ได้หรอกนะพาย ทิ้งเอาไว้ที่ลุงรปภอ่ะ ให้เขาพาไปส่ง เขารู้จักห้องเฮียพัฟอยู่แล้ว นะครับน้องน่าน ถือว่าสงสารมัน เฮียก็ไปส่งเองไม่ไหว รู้สึกปวดหัวจนสมองจะระเบิดเลย แล้วกินเข้าไปทำไม เดือดร้อนคนอื่นไปหมด น้องพายเดือดขึ้นอีกครั้ง หนูเปลี่ยนใจแล้ว ทิ้งให้นอนที่นี่ทั้งสองคนนั่นแหละ เอากุญแจรถแดดดี้มา หนูจะไปส่งน่านแล้วก็จะกลับบ้านเอง น้องพาย <laughs> โตๆกันแล้วทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ ดูเฮียพับสิ พายมาตั้งนานยังไม่มีสติเลย <laughs> แดดดี้พาเฮียพับเสียคนอีกแล้ว อยู่ด้วยกันไปเลย <laughs> น่านกลับ น้องพายร้องไห้โฮออกมาเพราะความอึดอัดในอก สะบัดตัวออกจากคนรัก เปลี่ยนฝั่งมาดึงแขนเพื่อนให้ลุกขึ้น พายใจเย็นๆก่อน น้องพายไม่ร้องครับ เฮียไม่เมาแล้ว เฮียมีสติแล้ว น้องพายจะให้ทำยังไงบอกมาเลยครับ อยากไปส่งเฮียพับกับน้องน่านใช่ไหม คิมหันรีบง้อ เดี๋ยวน่านไปส่งเฮียพับเอง พายไม่ต้องห่วงนะ พายพาเฮียคิมกลับบ้านเถอะ พายไม่น่าพาน่านมาลำบากด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวพายไปส่งน่านเอง เฮียพับกับเฮียคิมจะเป็นยังไงก็ช่างเขา <laughs> คนสวยน้ำตานองหน้า รัวมือทุบคนรักด้วยความโมโห พานหยิบน้ำแข็งในถาดฟาดใส่อีกคนที่ฟุบอยู่กับโต๊ะด้วย ธันวากลับมาได้สติอีกครั้งเพราะรู้สึกเจ็บจากแรงกระแทกที่หัว น้องพายลุกขึ้นมากระชากพี่ชาย เงื้อมมือทุบไหล่สุดแรง คิมหันช่วยดึงคนโมโหไว้ ปล่อยเลย มันน่าทุบไหมทำตัวแบบเนี้ย <laughs> คนอื่นต้องมาเดือดร้อนด้วย <laughs> คนตัวเล็กร้องไห้โวยวายจนน่าสงสาร น่านฟ้าเข้าใจอารมณ์ของน้องพาย ทั้งพี่ชายและคนรักทำตัวไม่ดีจนลำบากเพื่อนไปด้วย ก็เลือกที่จะเป็นคนเข้าใจคนอื่นมาตลอดอยู่แล้วนี่ เฮียคิมพาพายกลับก่อนเถอะครับ น้องน่านคิดว่าคงเป็นทางออกสุดท้ายที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ พายไม่ต้องห่วง น่านจะขับรถเฮียพับกลับบ้านเอง ถ้าถึงบ้านแล้วน่านจะรีบโทรบอกนะ พายขอโทษ ขอโทษนะน่าน พูดอีกก็โมโหอีกจนต้องหันไปทุบคนก่อเรื่องอีกสักตุ๊บ พอแล้วครับน้องพาย เดี๋ยวเจ็บมือ ไม่ต้องมาพูดมาก เรียกคนมาแบกเฮียพับกลับเดี๋ยวนี้เลย ตำแหน่งใหม่บนรถคันเดิมทำให้น่านฟ้าประหม่าขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวจะขับรถไม่ถนัด แต่เพราะคนที่เมาอยู่ข้างๆนั่นต่างหาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องคอพับมาทางนี้ รู้สึกเหมือนถูกจ้องอยู่ตลอดเวลา ธันวามีสติตั้งแต่โดนน้องพายฟาดเข้าเต็มแรง แต่ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก มึนเบลอไปหมด แม้กระทั่งเห็นหน้าคนที่เป็นต้นเหตุให้ออกไปเมาแบบนั้นยังคิดว่าภาพหลอน กว่าจะแน่ใจว่านี่คือน้องน่านตัวจริงเสียงจริงก็ตอนที่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แล้วพบว่าตัวเองอยู่ฝั่งซ้ายมือคนขับที่ไม่เคยนั่งบนรถคันนี้มาก่อน ซื้อมาก็หลายปี เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ลองอยู่เบาะนี้บ้าง พอมองไปฝั่งคนที่จับพวงมาลัยอยู่ก็วิวดีเหมือนกันนะ ธันวานอนนิ่งๆอยู่อย่างนั้น ไม่ได้พูดอะไรขึ้นมา ความเมาเริ่มสางเมื่อใบหน้าประทะเข้ากับแอร์เย็นๆ แต่ก็ยังคงแกล้งว่าหลับอยู่ ระหว่างนั้นก็ใช้เวลาพินิจพิจารณาใบหน้าหวานอย่างตั้งอกตั้งใจ และปล่อยให้ความรู้สึกไหลไปช้าๆ พอได้เห็นหน้านานๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่าหัวใจมันพองโตและเต้นผิดจังหวะ พอคิดที่จะรักแล้ว ก็กลับไปมองด้วยความรู้สึกเฉยๆเหมือนเดิมไม่ได้อีก ขนาดเพิ่งตัดสินใจที่จะเริ่มปล่อยใจเต็มที่แท้ๆ ยังปวดหนึบเมื่อคิดถึงตอนที่น้องทำตัวเหินห่าง ถ้าตื่นแล้วก็ลุกขึ้นเถอะครับ น่านจะเปิดกระจกให้รับลม คนขับรู้ตัวมาสักพักแล้วว่าคนเมาลืมตาอยู่ อึดอัดที่ถูกจ้องมองจนแทบไม่มีสมาธิขับรถ เลยจำเป็นต้องเอ่ยปากพูดออกไปก่อน ธันวาลูบหน้าตัวเองแรงๆสองสามครั้ง ก่อนจะขยับลุกขึ้นและปรับเบาะ น้องน่านกดเปิดกระจกรถลงทั้งสองฝั่ง ท้องถนนโล่งจนแทบจะไม่มีรถวิ่ง แตกต่างจากช่วงเวลากลางวันหลายเท่า ลมเย็นๆที่ประทะใบหน้าไร้ซึ่งมลภาวะจากควันรถคันอื่นทำให้สดชื่นขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ยังหายใจได้ไม่เต็มปอดนัก เพราะข้างทางไม่ได้เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีเพียงตึกรามบ้านช่องและแสงไฟระยิบระยับ ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ลำบาก น้องน่านพยักหน้าเล็กน้อย ไม่ปฏิเสธว่าลำบากจริงๆ สายตายังคงมองไปข้างหน้าเพื่อดูเส้นทาง ธันวาเป็นอันต้องสงบปากลงหลังจากที่คิดประโยคชวนคุยที่เพิ่งพูดออกไปเมื่อกี้อยู่ตั้งนาน เมื่อถึงที่หมาย รถคันเก่งของธันวาก็เลี้ยวเข้าไปยังชั้นจอดรถ ตอนนี้ไม่มีคนเข้าออกทำให้บรรยากาศค่อนข้างวังเวง น้องน่านดับเครื่องยนต์ และหยิบเอากระเป๋าของตัวเองเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน น่านจะกลับแท็กซี่เอง จะได้ไม่ต้องเอารถเฮียพัฟกลับ ไม่ต้องบอกพายก็แล้วกันนะครับ พันวาคว้าข้อมือเล็กเอาไว้ ก่อนที่อีกฝ่ายจะเปิดประตูลงไป น้องน่านพยายามสะบัดออกแต่ก็ไม่สำเร็จ ปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยอ่ะ จะอยู่คุยกับเฮียก่อนไหม น่านว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันนะ งั้นเฮียก็ไม่ปล่อย เฮียพับ พันวาไม่ฟังเสียงประท้วง โน้มตัวไปกดล็อกประตูรถไว้ตามเดิม สตาร์ทรถให้หน่อยครับ คนสวยนั่งนิ่ง เชิดหน้าไม่ยอมทำตามคำสั่ง เดี๋ยวหายใจไม่ออกนะ ก็ปล่อยสิครับ สตาร์ทรถก่อน งั้นไม่ปล่อยจริงๆนะ น้องน่านจำใจต้องสตาร์ทรถให้คนเอาแต่ใจ ปล่อยได้แล้วครับ พันวาไม่ได้ปล่อย แต่เลื่อนจากข้อมือของน้องลงมากุมมือนิ่มเอาไว้แทน น้องน่านหายใจติดขัดขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ยอมรับว่าลึกๆแล้วยังรู้สึกโหยหาสัมผัสจากอีกฝ่ายอยู่ ง่วงนอนหรือเปล่าครับ มันจะตีสามแล้วนะครับ ไม่ง่วงก็แปลก มีอะไรก็รีบๆพูดมาเถอะ คนตัวเล็กพยายามทำเสียงแข็งใส่ให้รู้ว่าไม่พอใจ เฮียอยากจะให้น้องน่านพิจารณาดูอีกสักครั้ง เรื่องอะไรครับ เรื่องที่เฮียจะรับผิดชอบ ไม่เป็นไรครับ น่านเองที่ผิด ถ้าน่านไม่ไปหาเฮียพับวันนั้นน่ะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่น้องน่านเสียหายไปแล้ว ทำไมถึงคิดว่าน่านเสียหาย เราต่างคนต่างได้ คืนนั้นมันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ ดีที่ยังไม่เสียใจจนอกแตกตาย นี่คิดแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ น้ำเสียงที่เรียบเฉยเหมือนไม่รู้สึกรู้สาจากอีกฝ่าย ทำให้พันวาเริ่มจะอารมณ์ขุ่น น้องน่านปลายตามองคนที่พูดกระโชกโฮกฮากอย่างตำหนิ น่านก็ไม่รู้ว่าจะเรียกร้องให้เฮียพับมารับผิดชอบทำไม และที่บอกว่ารับผิดชอบได้อะ เฮียพับจะรับผิดชอบยังไงครับ ก็แล้วแต่น้องน่าน งั้นก็ตามนี้แหละครับ ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วย คิดซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ คำพูดจากเด็กที่อ่อนกว่าหลายปี เล่นเอาพันวาจุกไปหมด เขาแก่เกินไปหรือยังไง ทำไมเด็กสมัยนี้ถึงได้คิดอะไรง่ายดายเหลือเกิน เล่นเอาไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยทีเดียว เสียตัวนี่ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกเหรอ หมดเรื่องที่จะคุยแล้วใช่ไหมครับ น่านจะได้กลับบ้าน เฮียหิว หิวข้าวน่ะ รู้สึกว่าท้องมันโล่งๆแล้วจะอาเจียนยังไงก็ไม่รู้ พันวารีบยื้อ แสร้งทำหน้าเหยเกเรียกร้องความสนใจ ในตาสีน้ำตาลเข้มเยิ้มฉ่ำไปปริ่มด้วยน้ำสีใส น้องน่านเห็นแล้วก็ใจอ่อน ไม่แปลกใจเลยที่จะรู้สึกปั่นป่วน เล่นดื่มจนน็อกซะขนาดนั้น บนห้องมีอะไรกินหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีน่านจะเดินไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อข้างหน้ามาให้ น่าจะพอมีอยู่ งั้นก็รีบขึ้นห้องไปเถอะครับ จะได้พักผ่อนด้วย ขึ้นไปส่งเฮียบนห้องหน่อยได้ไหมครับ
แหมเฮียพับนี่ก็แผนสูงเหมือนกันนะ แล้วให้น้องขึ้นไปอ่ะน้องจะลงมายังไงก่อนพ่อคุณ <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคนแบบร้อนแบบร้อนมาก <laughs> ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าใครอยากฟังรวดเดียวจบแบบไม่ตัด เอ็น ซี แล้วก็มีตอนพิเศษเพิ่มก็เหมือนเดิมนะคะ ไปโหลด อีบุ๊ก ได้เลย ใครโหลดไม่เป็นก็แอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้มีแจ้งเตือนเวลาอัพ บ๊ายบายค่ะ